ถ้าพูดถึงการสร้างธุรกิจออนไลน์ เพื่อสร้างรายได้เพิ่มจากงานประจำอีกหนึ่งช่องทาง หลายคนมักคิดว่าต้องมีเงินทุนเยอะๆ จึงจะสามารถเริ่มต้นสร้างธุรกิจได้ จริงๆ แล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้เงินทุนเยอะ ก็สามารถเริ่มต้นสร้างธุรกิจออนไลน์ สร้างรายได้หลักแสน แค่มีความตั้งใจเหมือนในเรื่องเล่าเรื่องนี้ มีพี่สาวและน้องสาวคู่หนึ่งอยู่ต่างจังหวัด คนเป็นพี่สาวเรียนจบปริญญาตรี ไปทำงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพทำอยู่หลายปี เมื่อเจอพิษโควิด จึงถูกให้ออกจากงาน แต่โชคดีที่มีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่ง เธอจึงกลับไปต่างจังหวัด ใช้เงินเก็บก้อนสุดท้ายเปิดร้านเล็กๆ ขายเสื้อผ้าสำหรับผู้หญิง ขายทั้งหน้าร้านและออนไลน์ ด้วยความที่เป็นคนยิ้มง่าย อัธยาศัยดี เป็นกันเองกับลูกค้า จึงทำให้มีลูกค้ามากมาย มียอดขายอยู่ได้โดยไม่เดือดร้อน น้องสาวที่กำลังเรียนอยู่ม.6 เห็นพี่สาวขายเสื้อผ้าสวยๆ ได้เงินใช้ จึงคิดอยากจะขายบ้าง เพราะอยากหาเงินใช้เองไม่ต้องขอพ่อแม่ เธอจึงไปถ่ายรูปเสื้อผ้าสวยๆ ในร้านของพี่สาว แล้วโพสต์ลง Facebook และ IG ของเธอทำให้เพื่อนๆใน Facebook และ IG ต่างสนใจทำให้เธอเริ่มมีรายได้จากการขายเสื้อผ้าจากร้านของพี่สาว โดยพี่สาวแบ่งกำไรให้เธอ เมื่อทำไปนานๆ เธอเริ่มขายเก่งขึ้น เริ่มรู้จักแหล่งซื้อเสื้อผ้าสวยๆมาขาย จึงง่ายต่อการขายเอง ด้วยความที่เธอเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีและอัธยาศัยดี พูดจาไพเราะ พูดเก่ง จึงใช้วิธีการไลฟ์สด สลับกับการโพสต์ขายทำให้ได้ออเดอร์มากมาย เธอใช้วิธีให้ลูกค้าโอนเงินมาก่อน แล้วเธอก็สั่งเสื้อผ้าโดยตรงกับร้านที่เธอสั่งเป็นประจำทำให้ธุรกิจขายเสื้อผ้าออนไลน์ของเธอเติบโตขึ้น สร้างรายได้หลักแสนต่อเดือนก่อนเรียนจบด้วยซ้ำ เธอเริ่มธุรกิจจากไม่มีเงิน แต่มีความตั้งใจและไอเดีย ตอนผมเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์ก็เริ่มต้นจากไม่มีเงินเหมือนกัน เริ่มต้นจากการที่อยากทำธุรกิจออนไลน์ ชอบศึกษาเรื่องการทำการตลาดออนไลน์ ชอบศึกษาเรื่องคนประสบความสำเร็จ จึงมักเอาสิ่งที่เรียนรู้และประสบการณ์มาเล่าแบ่งปันในเพจนี้ เริ่มแรกจากผู้ติดตามไม่กี่ร้อยคน เมื่อทำด้วยความสุข ทำด้วยความสนุก ทำต่อเนื่องนานมากพอ จึงทำให้มีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มเกิดเป็นธุรกิจเมื่อมีคนมองเห็นคุณค่า และต้องการมันที่สำคัญเขาพร้อมที่จะจ่าย เพื่อแลกกับคุณค่าที่เขาจะได้รับ เมื่อลงคลิปให้คุณค่าผู้คนอย่างต่อเนื่อง คนเริ่มมาติดตามมากขึ้น จากหลักร้อยเป็นหลักพัน ขยับจากหลักพันเป็นหลักหมื่น ขยับจากหลักหมื่นเป็นหลักแสน เริ่มมีคนทักมาถามว่ารับสอนตัดต่อวิดีโอไหม รับสอนการทำการตลาดออนไลน์ไหม เมื่อมีคนต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ ผมจึงเปิดคอร์สสอนคนเหล่านั้น ในราคา 2,500 บาท มีคนสมัครเข้ามาจำนวน 42 คน ยุคนี้เป็นยุคที่เราสามารถเริ่มต้นธุรกิจได้ง่ายๆ เพราะมีสื่อให้เราสามารถเข้าถึงผู้คนเป็นพันเป็นหมื่นแบบฟรีๆ ถ้าเรามีความตั้งใจเรียนรู้และลงมือทำเลิกอ้างว่าไม่มีทุน เพราะจริงๆแล้วต้นทุนที่สำคัญ 4 อย่างในการทำธุรกิจคือ 1. ความตั้งใจ 2. แรงงาน 3. เวลา 4. เงิน ถ้าคุณมีเงินน้อยคุณก็ใส่ความตั้งใจ ใส่แรงงานและให้เวลากับมันเยอะๆ ก็สามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน เร็วๆนี้ผมจะมาแบ่งปันหลักการที่ผมใช้ในการสร้างลูกค้าออนไลน์ โดยทำการตลาดออนไลน์ให้ลูกค้าเข้ามาหาเราเอง หากสนใจเรียนรู้พิมพ์ว่า COL ส่งไปที่ไลน์ได้เลยครับ หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไป อาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ